บัฟซะหน่อย รอเลยครับ บวกสิบเอ็ดไม่เกินเอื้อม อืม จัดไปครับ มา ไป ไป ปึ๊บ โล่ เฮ้ย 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 โอ้ ทีเดียวเหรอ เฮ้ย บ้าเนี่ย เฮ้ย ทีเดียวขึ้นบวกสิบเหรอ เฮ้ย โอ้โห ไม่เชื่อมือตัวเอง เฮ้ย ตีไปแบบลั่นๆ เหี้ย โอ้ ไม่เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ เฮ้ย อ่ะ ไปต่อครับ ไปต่อ อ่ะ คือถ้าถ้ามันขึ้นบวกสิบแล้วเนาะ มันมันก็จะไม่หล่นแล้ว มันก็จะไม่หล่นต่ำกว่าบวกสิบแล้ว ทีเนี้ย สิ่งที่ผมต้องการคือขอแค่บวกหนึ่งอ่ะ ก็คือบวกสิบเอ็ดอ่ะ เออ ไป คราวนี้ผมต้องการแค่หนึ่งละ เฮ้ย เหี้ยกดผิด ตื่นเต้นตื่นเต้น ไปครับ เอ้ย บ้าน่ะ แค่สามคลิก เหลือจะเชื่อ โอ้ เอ้ย จบเร็วไปปะวะ <laughs> เฮ้ย